ค่า VO2 Max นะครับคืออัตราการใช้ออกซิเจนสูงสุดของตัวร่างกายเรานะครับในต่อ 1 นาทีนะครับต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นค่านี้เนี่ยคือบ่งบอกแค่ว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถใช้ออกซิเจนได้สูงสุดในขณะที่เราออกกำลังกายหรือว่าทำงานหนักๆอย่างหนึ่งมากที่สุดที่ร่างกายเราทำได้นะครับ พูดง่ายๆคือมันคือสมรรถภาพของความฟิตของร่างกายเรานั่นเองนะครับว่าหัวใจตัวปอดกล้ามเนื้อต่างๆของเราสามารถทำงานได้ดีแค่ไหนหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ VO2 Max เนี่ยจริงๆเริ่มต้นมาเนี่ยเราใช้ในทางการแพทย์ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวนะครับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือว่าวางแผนที่จะไปทำผ่าตัดบางอย่างที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงอย่างเช่นผ่าตัดบริเวณของตรงทรวงอกนะครับหัวใจและปอดต่างๆนะครับแต่ว่าการตรวจ VO2 Max เนี่ย มันให้ประโยชน์ในแง่ของตัวนักกีฬาค่อนข้างที่จะเยอะเนื่องจากว่าภาวะ ความเสี่ยงในการสกรีนต่างๆของตัวนักกีฬาเองนะครับพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง ไปสู่ในสภาวะที่เขาออกกำลังกายค่อนข้างที่จะเยอะหนักอันนี้เราก็เลยเป็นการเหมือนจำลองในภาวะตรงนั้นร่วมด้วยเพื่อสกรีนหาโรคต่างๆรวมถึงดูสมรรถภาพความฟิตของร่างกายของเขาด้วยว่าสามารถที่จะเพิ่มได้ขนาดไหนนะครับเนาะหรือมีสภาพผิดปกติอะไรที่ทำให้เขามีอาการเหนื่อยหรือว่า มีความผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วเราสามารถวาง plan ในการ training ของเขาได้ร่วมด้วยว่า ต้องการที่จะเพิ่มสมรรถภาพของตัวเองให้ออกกำลังกายได้มากขึ้นวิ่งในระยะทางขึ้นวิ่ง pace ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือว่าออกกำลังกายแบบนั้นๆได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเช่นนักฟุตบอลในกลุ่มนี้นะครับว่า training ยังไงถึงจะเหมาะสมที่สุดสำหรับเขานะครับ ทางศูนย์ของเราเองเนี่ยก็มีคุณหมอนะครับแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเรื่องของตัวกระดูกและข้อโดยเป็นทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาโดยตรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีปัญหาเรื่องของตัวกระดูกและข้อหรือเข่าต่างๆก็สามารถปรึกษาทางคุณหมอท่านนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ
ผู้เข้ารับการทดสอบก็จะได้รับการติดอุปกรณ์วัดความดันนะครับ อุปกรณ์วัดกระแสไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากวัดค่าก๊าซลมหายใจนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการประเมินสมรรถภาพหายใจสูงสุดของ ผู้เข้ารับการทดสอบก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่การทดสอบ Cardiopulmonary Exercise Testing นะครับ ด้วยการปั่นจักรยานหรือว่าการเดินลู่วิ่งนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณทั้งสิ้น 12 นาทีนะครับ โดย ตัวการทดสอบเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มระดับความหนักไปจนถึงจุดสูงสุดที่ผู้เข้ารับการทดสอบสามารถทำได้นะครับ และเครื่องก็จะค่อยๆลดระดับแรงต้านลงจนถึงระดับไร้แรงต้าน โดยระยะเวลาในการทดสอบรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราออกกำลังกายการกำหนดระดับความหนักของการออกกำลังกายเนี่ยเราจะใช้อายุเป็นหลัก โดยที่เราทราบกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้เลข 220 เนี่ยลบด้วยอายุของเราก็จะได้เป็นอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดออกมา แล้วก็นำไปวางแผนนะครับ เพื่อสร้างโซนในการเต้นของหัวใจที่เราจะเลี้ยงไว้ขณะออกกำลังกาย แต่ว่าการทดสอบ Cardiopulmonary Exercise Testing เนี่ยหรือว่า CPET เนี่ยเราจะได้เป็นค่าอัตราการเต้นสูงสุดของหัวใจของเราออกมาเลยนะครับ ซึ่งนักกายภาพบำบัดก็จะนำค่าที่ได้นะครับมาสร้างเป็นแผนการออกกำลังกายเฉพาะบุคคลให้กับผู้รับการทดสอบนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับจุดประสงค์นะครับ หรือในผู้ที่มีภาวะปัญหาสุขภาพที่ผิดปกตินะครับเราก็สามารถสร้างแผนการออกกำลังกายเพื่อพัฒนาศักยภาพ แล้วก็การเคลื่อนไหวของผู้ถูกทดสอบได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ
นักกำหนดอาหารมีหน้าที่ในการประเมินและกำหนดสารอาหารให้เหมาะสมกับกิจกรรมและระยะเวลาในการออกกำลังกายของแต่ละคน เวลาที่เราดูนะคะว่าสารอาหารตัวไหนที่เราจะต้องดูแล ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ก็คือ 1 โปรตีน 2 คาร์โบไฮเดรต และไขมัน เพราะฉะนั้นนักกำหนดอาหารก็จะมีการคำนวณโดยดูที่ส่วนสูงของคนไข้กิจกรรมของแต่ละครั้งและระยะเวลานำมาคำนวณแล้วก็จะออกแบบโดยที่ดูว่าสารอาหารแต่ละหมวดแต่ละหมู่ที่เราจะได้นี้จะกินเท่าไหร่นะคะ